ในช่วง เดือนกว่าๆมานี้นะคะ หญิงก็ยังคงพูดซ้ำเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราใหม่นะคะ เพราะว่า อย่างภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็บอกว่าเราจะมีสภาพยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากินยังไงใช่ไหมคะ รวมถึงแน่นอนว่าเราจะเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคิดออกมาด้วยนะคะ และสิ่งที่เราคิดมันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะพูดอะไรออกมา ถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรบ้างที่มันอยู่ในหัวเรา และมันอยู่ในใจของเรา สังเกตที่คำพูดของเรา สังเกตดูว่าตอนที่ถูกบีบคั้นมากๆ อะไรบ้างที่หลุดออกมาจากปาก สิ่งที่มักจะออกจากปากของเรานะคะ โดยปกติแล้วจะเป็นสิ่งที่เราได้เติมเข้าไปก่อน เป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีอะไรออกมาจากปาก จากสิ่งที่เราไม่เคยเติมเข้าไปก่อน อย่างน้องวินน้องเวข้างหลังนะคะ เราไม่สามารถคาดได้เลยว่าน้องสองคนนี้จะพูดภาษาเยอรมัน ในวันนี้ เพราะเขาไม่เคยเติมภาษานี้เข้าไปเลย เราไม่สามารถคาดได้เลยว่าเขาจะพูดถึงเรื่องของกฎฟิสิกส์ เพราะว่าเขาไม่เคยเติม เด็กวัยแค่นี้ เขาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เขาดูจากในทีวีเห็นอะไรบ้าง เขาได้ยินคนรอบตัวพูดอะไรบ้าง และเขาใส่ใจสนใจเรื่องไหนบ้าง มันก็จะออกจากปากเขาในเรื่องนั้น เขาจะพูดตามเท่าที่เขาสนใจใส่ใจและรับเข้าไว้ ตัวเราเองสังเกตดูว่าอะไรออกจากปากเราบ้าง อย่างที่บอกเอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ว่าเราต้องสังเกตเลยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวของเราใหม่ เราต้องเปลี่ยนความคิดจิตใจ พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งในโรมบทที่ สิบสอง ข้อสองนะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเรา อุปนิสัยถึงจะเปลี่ยน หญิงจำได้ว่าตอนเรเนียเด็กมากๆนะคะ เราก็ตัดสินใจพาลูกย้ายออกจากที่พักแรกของเรา เนื่องจากว่าเด็กย่านนั้นนะคะ เด็กวัยขวบกว่าสองขวบที่เริ่มหัดพูดได้ มีแต่ถ้อยคำที่เราไม่อยากให้ลูกพูดออกมา พอเราย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง แถวนั้นก็แทบไม่มีเด็กเลยนะคะ และเด็กข้างบ้านก็น่ารักมากๆด้วย แต่ก็จะมีแบบแอบงอนนิดๆ ซึ่งการงอนของเด็กผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ เป็นงอนแบบน่ารักไม่มีอะไรอันตรายเลย แต่ลูกก็เอากลับมางอนด้วยเหมือนกัน ลูกเริ่มมีคำถามบางคำถามขึ้นมา เพราะว่าน้องน่ารักมาก เด็กผู้หญิงเด็กกว่าเรเนีย อายุห่างกันเดือนนะคะ หลักเดือน เขาก็จะวิ่งมาแล้วเรเนียก็บอกว่าเรเนียจะกลับบ้านไปดูการ์ตูน น้องใบข้าวก็จะถามขึ้นมาบอกว่า เรเนียไม่เล่นกับเราเหรอ เรเนียไม่รักเราแล้วเหรอ เรเนียบอกว่ารักแต่เรเนียอยากดูการ์ตูน <laughs> แต่ก็จะมีคำถามนี้ตามเลเนียมาทีหลัง วันหลังเลเนียก็จะถามมามีไม่รักเลเนียแล้วเหรอ สิ่งที่เขาเติมเข้าไปแล้วเขาสงสัยที่คำถามที่เพื่อนใส่มาบ่อยๆ มันก็เริ่มกลายมาเป็นคำถามที่ออกจากปากเขาเหมือนกัน คำถามอะไรบ้างที่ออกจากปากเราในแต่ละวัน เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักที เมื่อไหร่มันจะได้ เมื่อไหร่มันจะหาย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เป็น ความสงสัยที่ออกจากปากเราบางครั้งมันย้อนแย้งกับสิ่งที่เราบอกว่าเราเชื่อ หรือสิ่งที่เราพูดเป็นประจำนะคะ อย่างล่าสุดหญิงเองก็ยังพลาดนะคะ ล่าสุดหญิงได้มีโอกาสไปพักผ่อน แล้วก็เนื่องจากว่านั่งอยู่ในท่าเดียวนานมากเกินไปนะคะ ก็มีอาการเจ็บสะโพกร้าวลงขา และหญิงก็หัวเราะ เพราะว่าหญิงเป็นคนที่เวลาเจ็บแล้วหญิงมักจะหัวเราะ แต่หญิงก็ปากพูดกับพี่ชันจิตตลอด โอ๊ยเจ็บ หันไม่ได้ เจ็บ ขอบคุณพระเจ้าลูกหายแล้ว เจ็บ ไม่ไหว ปากมันออกตลอดเวลาเลย เพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้ามันชัดเจน สิ่งที่มันอยู่กับตัวเรามันชัดเจน จนต้องตัดสินใจว่าถ้าจะพูดอย่างนี้ต่อไป โดยเฉพาะว่าหญิงไปเสิร์ชหา วิธีที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะป่วยได้ยาวนานและเรื้อรังและจนตายได้ในเร็วๆวันนี้คือการเสิร์ชหาใน Google นะคะ ขอบคุณ Google ที่ส่งเราให้เข้าสู่โลงเร็ววัน หญิงไปเสิร์ชหาดูว่าอาการเจ็บอย่างหญิงเนี่ยจะต้องทำยังไง ซึ่งเขาบอกว่า อาการแบบนี้หายเองได้ภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์ โอ้ย <laughs> ไม่เอา หญิงไม่รอ สี่ถึงหก สัปดาห์ สิ่งที่หมอคนนั้นพูดปุ๊บ หญิงตัดสินใจทันทีเลยว่าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ลูกหายแล้ว ลูกจะเดินได้ เพราะโรงแรมเนี้ยลูกจะไปไหนมาไหน ลูกต้องเดินขึ้นบันได เขาไม่มีลิฟต์ให้ลูก เพราะว่ามันเป็นแค่สองชั้นเอง ชั้นล่างถึงชั้นบน แต่เดินกระโผลกกระเพลกอย่างนั้น ไม่น่าจะสนุก รวมทั้งวันที่สามหญิงจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพ นั่งรถอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอย่างน้อย เพราะหญิงแวะตลอดทางนะคะ ก็เลยทำให้ตัดสินใจว่า คำพูดที่ออกจากปากต้องเปลี่ยนละ ขยับ ขอบคุณพระเจ้าลูกหายแล้ว จะลุกทีนึงเอาขาลงจากเตียง เอามือจับขยับ ขอบคุณพระเจ้าลูกหายแล้ว อยากจะบอกเหลือเกินว่ามันเจ็บ มันแบบเมื่อไหร่จะหาย ยาเมื่อไหร่จะออกฤทธิ์ ไม่พูดละ กล่าวพระสัญญา กล่าวสิ่งที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ และ ขอบคุณพระเจ้า เช้าวันที่สามนั่นแหละค่ะ หายสนิท ไม่ต้องรอ สี่ถึงหก สัปดาห์ กินยาไปแค่สองเม็ดเท่านั้นเอง แล้วก็ ลืมกินนะคะหญิงเป็นคนที่ลืมกินยาบ่อย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคฉันหายฉันกล่าวตามพระวจนะและมันก็หายตามนั้นจริงๆดังนั้นเราได้รับมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเราเปลี่ยนแปลงความคิดของเราไหมเราเปลี่ยนความคิดยังไงเปลี่ยนจากสิ่งที่เรารับ เปลี่ยนจากสิ่งที่เราคุ้นเคยเปลี่ยนจากสิ่งที่เราไม่ใช่แค่ฟังฟังเข้ามาแล้วก็กล่าวตามนั้น เราต้องคอยสังเกตตัวเองให้เป็นว่าอะไรหลุดปากออกมาบ้าง ตัดพ้อไหมค่อนแคะคนอื่นไหม จิกกัดไหม โวยวายหรือว่า กล่าวน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่า มันเป็นไปตามปากจริงๆเพราะนี่คือกฎที่พระเจ้าได้วางเอาไว้พระองค์ได้ตรัสออกมาและโลกทั้งใบนี้ก็เกิดขึ้น และหญิงก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของที่มีสัตว์แปลกๆบนโลกใบนี้ที่เราไม่เคยเห็นทั้งบนบกทั้งในอากาศทั้งในน้ำ ของที่เรามองไม่เห็นมากมายเกิดขึ้นจากคำพูดของพระเจ้า และพี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อย่างงดงามก็มาจากคำพูดของพระเจ้า ทุกอย่างที่ออกมาที่เราเห็นที่เรามีสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์มาจากถ้อยคำของพระองค์และพระเจ้าสร้างเราให้เหมือนกับพระองค์ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนและ อะไรบ้างที่เราใส่เข้าไปในหัวของเรา แก้วนี้เต็มไปด้วยกาแฟนะคะถ้าหญิงคอยเติมกาแฟแบบเหมือนเปิดน้ำก๊อกเลย และหญิงก็เติมน้ำเปล่าให้หยดติ้งติ้งติ้งก็คือพระวจนะที่หยดนิดเดียวเองรับแค่ เวลาที่อยากรับ แล้วก็รับเฉพาะเวลาที่มีปัญหา ยังไงยังไงแก้วนี้มันก็จะล้นด้วยกาแฟอยู่ดี ถ้าเกิดว่าเรารับสิ่งที่คนอื่นเขาพูดมากๆรับสิ่งที่โลกนี้เขาพูดมากๆดูจากหนังดูจากข่าวดูจาก เพจที่มีถ้อยคำจิกกัดหรือว่าคำพูดที่เราได้ยินจากหมอหรือความคุ้นชินที่พี่น้องพ่อแม่เพื่อนเคยพูดเกี่ยวกับเราและเราก็พูดตามเขาให้เป็นภาษาสำเนียงเดียวกันกับเขาเราจะไม่มีวันได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างที่เราต้องการ ชีวิตของเราจะไม่เปลี่ยนและไม่ได้รับตามที่พระเจ้าได้บอกไว้แม้ว่าพระเจ้าจะทรงสัญญาแม้ว่าเราจะรู้ว่าพระคัมภีร์ก็อยู่ตรงนี้ถ้อยคำของพระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแต่ทำไมเราไม่ได้มีประสบการณ์เพราะปากเราอย่างเดียวเลย ปากของเราที่ไม่ยอมกล่าวรับตามนั้น พระสัญญาที่พระเจ้ามีให้กับเราการจัดเตรียมอย่างบริบูรณ์สุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอความสัมพันธ์ที่เราไปไหนก็ดีกับทุกๆคนความโปรดปรานที่อยู่กับเราทุกๆที่ความสำเร็จที่ไม่ว่าเราหยิบจับสิ่งใดก็จำเริญมากยิ่งขึ้นคนที่รักเราคนที่คอยห่วงใยดูแลเราคนที่จะคอยสนับสนุนเรารวมทั้งตัวเราที่จะมีส่วนในงานของพระองค์ ทั้งหมดมันอยู่ที่ปากเราเราตัดสินใจว่าจะ กล่าวยังไงและซื่อสัตย์ตามคำเหล่านั้นไหมเมื่อเราทำตามนั้นนั่นแหละมันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าตัวเราจะมีประสบการณ์มากแค่ไหนดังนั้น เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราและวิธีเปลี่ยนความคิดคือเปลี่ยนสิ่งที่เราเติมเข้ามา เราฟังอะไรอยู่เราดูอะไรอยู่ มีเรื่องเล่าสั้นๆเรื่องหนึ่งนะคะ ของคนคนหนึ่งที่เขาได้ศึกษามากมายเกี่ยวกับการที่ ผู้ชายไปล่วงละเมิดเด็กผู้ชาย แล้วเขาศึกษาเพื่อที่จะดูว่า จิตของคนประเภทนี้เป็นยังไงพยายามค้นคว้าใช้เวลายาวนานเพื่อที่จะเอาการทดลองมามีการพิสูจน์มีการหาข้อวิเคราะห์มีการศึกษามีการดู case study มีอะไรต่างๆและเมื่อเขาได้ conclusion ได้บทสรุปอย่างดีเรียบร้อยแล้ว เขาเกือบจะกำลังสบายใจแล้วเชียว แต่ผลที่ลงเอยตามมาก็คือ เขากลับไปทำไปล่วงละเมิดเด็กชายเอง เพราะเขาศึกษาเยอะเขาใส่เข้าไปเยอะมากเติมเข้าไปเยอะเพราะฉันอยากรู้ฉันต้องเข้าใจฉันจะต้องหาเหตุผลให้ได้ฉันจะต้องดูมันมีผลรับรองยังไงศึกษาศึกษาศึกษาแล้วมันหลุดออกมาจากการกระทำเพราะความคิดของเขาต้องไปศึกษาทั้งหมดว่าเมื่อคนเหล่านี้ทำรู้สึกยังไงการกระทำแบบนี้ผลออกมาเป็นยังไงทำไมเขายังทำต่อเนื่องอยู่มันรู้สึกดีเหรอมันอะไรแล้วมันทำให้ตัวเขาเริ่มคิดตาม ระวังให้ดีเวลาไปศึกษาอะไรมากๆนะคะเอาพระวจนะเข้ามาถ่วงดุลด้วยเช็คให้ดีและเลือกตามพระวจนะเพราะว่าความรู้บนโลกใบนี้มีเยอะมากและเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ แต่ว่าพระวจนะจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและพระวจนะเท่านั้นที่จะนำพระพรที่ยั่งยืนเข้ามาในชีวิตของเราชีวิตของเราจะมีประสบการณ์อย่างมากมายคุณจะมีชีวิตยืนยาวบนแผ่นดินโลกนี้แบบสุขภาพดีจนวันสุดท้ายได้มีเงินมีกินมีใช้และมีเกินพอที่จะช่วยเหลือสิ่งอื่นๆช่วยเหลือคนอื่นๆได้อีกมากมายคุณจะเป็นคนที่ไปไหนมาไหนเต็มไปด้วยคนที่รักคนที่โปรดปรานคุณคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรคุณจะจำเริญคุณจะอายุจนถึงคุณแก่ง่อมและคุณสะใจแล้วว่าอยู่ชีวิตนี้แบบแฮปปี้โดยที่ความจำไม่เสื่อมเลย แขนขากระดูกข้อต่อทุกอย่างทำงานได้เป็นอย่างดีสายตายังเห็นได้ชัดทั้งหมดอยู่ที่ว่าคุณเติมอะไรและกล่าวอะไรออกมาเติมพระวจนะกล่าวตามพระวจนะใส่ใจกับสิ่งที่อยู่เบื้องบนทำตามนั้นและคุณจะมีประสบการณ์ตามนั้นให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มีฤทธิเดชแม้ว่าคำสอนอื่นๆจะเป็นคำพูดเช่นเดียวกันแม้ว่าคำสอนอื่นๆจะเป็นตัวหนังสือเช่นเดียวกันแต่ถ้อยคำและคำสอนของพระองค์ที่เป็นตัวหนังสือและผ่านทางคำพูดของคน จะไม่มีวันสูญสิ้น หากเป็นพระวจนะของพระองค์มันจะไม่เปลี่ยนแปลง และเฝ้ารอที่จะทำให้เกิดผลตามนั้นด้วย ดังนั้นลูกขอเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของลูกใหม่ โดยผ่านทางการใช้พระวจนะของพระองค์เข้าไปเติม เข้าไปไล่สิ่งเดิมๆ สิ่งที่ไม่ถูกต้องให้มันออกไป สิ่งที่คนพูดเอาไว้และตราหน้าเอาไว้ว่าลูกไม่เก่ง ไม่ดี ไม่สำเร็จ ไม่รวย ไม่พร้อม จะป่วยตลอดไปและตายเร็ว มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะมันคือคำพูดที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่สิ่งที่พระองค์กล่าวไว้ คือการที่ลูกจะมีสวัสดิภาพ มีชีวิตที่ยืนยาวจนหนำใจ วัยหนุ่มกลับมาใหม่เหมือนวัยนกอินทรีมือจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะจำเริญมากยิ่งขึ้น ความคิดของลูกจะสูงมากยิ่งขึ้น ลูกเป็นลูกของพระองค์ ถ้อยคำของลูกจะเกิดผลตามนั้น และพระวจนะของพระองค์จะไม่กลับไปสู่พระองค์โดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นลูกขอเลือกกล่าวตามถ้อยคำของพระองค์ และลูกจะมีประสบการณ์กับพระวจนะของพระองค์ ไม่ว่าโลกนี้จะว่ายังไง ลูกตัดสินใจว่าลูกเลือกในสิ่งที่พระองค์กล่าว และลูกก็จะมีประสบการณ์ตามนั้น ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทุกๆวันชีวิตของเราจะไม่พลาดจากพระพร ชีวิตของเราจะได้มีส่วนเก็บเกี่ยวในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้ และเราจะสามารถเป็นพรให้กับคนเป็นอันมากได้ด้วย ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ